อัปเดตงานตอนนี้หน่อยยังไงบ้างน้องไฮ
ครับ ตอนนี้ปีสิ้นปีครับก็คือเราแบบว่าทำภารกิจพยายามรวบรวมให้เสร็จภายในปีนี้แล้วเราก็ต่อยอดปีหน้าครับพี่ก็คือปีหน้าก็มีละคร3เรื่องครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ collab กับ TEAM WANG Design ด้วยแล้วก็แบรนด์เฮนเนซี่ด้วยเป็นแบรนด์ สัญชาติระดับโลก ครับ
จริงๆเหมือนมีงานเข้ามาเรื่อยๆเลย
ครับผมค่อนข้างที่จะเป็นปีที่ดีครับสำหรับปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีหน้าก็เป็นปีที่ดีเหมือนกัน
ค่ะ อย่างปีนี้เราให้รางวัลชีวิตตัวเองอย่างไรบ้างคะ
เอาจริงๆผมมองว่ารางวัลชีวิตของผมคือแบบอยู่บ้านทำอะไรแบบเกี่ยวกับสิ่งที่เราเป็น hobby แบบทำอาหารดื่มกาแฟชงกาแฟกินตอนเช้าๆหรือไม่ก็แบบต่อกันพาต่อกันดั้มของเล่นอะไรที่เราแบบชอบสมัยเด็กๆครับพี่
ค่ะเห็นล่าสุดเลยเพิ่งไปอะไรนะเขาเรียกเป็นงานบุญเหรอมาแจกผ้าห่ม
ไปแจกผ้าห่ม เป็นงาน CSR ครับก็คือไปแจกผ้าห่มให้กับพี่น้องอยู่ในโซนภาคอีสานครับที่เขาแบบประสบอุทกภัยเกี่ยวกับภัยหนาวครับของจังหวัดบึงกาฬอำเภอบุ่งค้าครับไปกับพี่แซคครับของทีวี360องศาเป็นสถานีรักโลกก็ถือว่าเป็นโครงการที่แบบว่าอิ่มท้องอิ่มบุญครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าสปอนเซอร์รายใหญ่ก็คือตราแม่ครัวครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เหมือนไปมอบสิ่งดีๆให้กับชาวบ้านครับ
จริงๆตอนลงพื้นที่เราได้เห็นชาวบ้านรู้สึกไงคะ
โอ้โหเรา คือจริงๆผมไปสัมผัสเกี่ยวกับภัยหนาวจริงๆเลยนะเพราะว่าอำเภอบุ่งค้าเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่กับติดริมโขงนะครับแล้วก็ อำเภอของเขาเนี่ยจะเจอลมปะทะที่ค่อนข้างแรงแรงเพราะว่าภัยหนาวเนี่ยเวลามาเขามาจากจีนแล้วจังหวัดแรกที่อยู่ในประเทศไทยครับก็คือจังหวัดบึงกาฬที่เขาจะรับลมของประเทศจีนเนี่ยเป็นจังหวัดแรก ก็เลยเล็งเห็นแล้วว่าเอ้ย มันค่อนข้างที่จะแบบเราต้องไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเพราะว่าจริงๆชาวบ้านเขาน่าสงสารมากๆอย่างบางคนเขาได้ผ้าห่มไปเนี่ยผมถามพี่ปอถามพี่แซคคือเขาได้ไปเนี่ยเขาบางทีเขาไม่ได้เอาไปใช้เขาเอาไปขายเพื่อได้เงินมาเพื่อแบบเลี้ยงชีพตัวเองคือแบบเราเล็งเห็นถึงแบบว่าโห
อืม
เราต้องรีบไปช่วยเหลือเขาแล้วแหละอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราก็ทำบุญอย่างนี้บ่อยๆ
ค่อนข้างจริงๆก็เป็นคนแบบว่าทำบุญบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าครอบครัวเป็นสายบุญ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้แฟนคลับจีนมา cheer up ข้างหน้าเยอะมากเลยอยากจะบอกอะไรพวกเขาหน่อยไหมครับ
ครับ โหดีใจมากๆก็ขอบคุณมากๆนะครับก็谢谢你นะครับ希望粉丝们给我多多支持นะครับครับ
นี่คือเรียนภาษาจีนเพื่อ FCG เลยเหรอ
จริงๆเคยเรียนมานานแล้วสมัยมัธยมครับแล้วก็แบบฝึกฝนด้วยแล้วก็เหมือนแบบมีแฟนคลับจีนเราก็ได้พูดคุยเหมือนแบบว่าได้แบบสนทนากันบ่อยๆเหมือนซึมซับครับพี่
อ่ะโอเคสุดท้ายฝากผลงานหน่อยแล้วกันนะ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับปีหน้าผมมีผลงานอยู่3โปรเจกต์ใหญ่ๆครับแล้วก็เป็นละครวายเหมือนเดิมครับก็จะมี Life in Love ครับแล้วก็ คุณยมทูตครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นไม้หลงดินนะครับแล้วก็โปรเจกต์สายใหญ่อีกโปรเจกต์หนึ่งครับก็ทำงานร่วมกับแบรนด์คอนยาคเฮเนซี่นะครับกับ TEAM WANG Design ครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน
โอเคค่ะเอาถ่ายภาพนิ่งหน่อย